สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะครับ น้ำยาจากค่าย ผู้ผลิต jammonster กับ Monster Vape Lab ในซีรีส์ The Milk ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องใหม่
ครับ
เป็นน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย Monster Vape Lab นะครับ
ครับผม
ก็คลอดตามกันมานะ จาก jammonster นะ มีทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาอเมริกา
ครับ
นะครับ เป็น freebase นะ ตัวนี้เราเลือกมาเนี่ยเป็นขนาด 100 ml แล้วก็เป็น nic 3
ซีรีส์นี้เหมือนแบบว่าอาหารเช้านะฮะ นมใส่ซีเรียลต่าง
ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสายขนมนั่นแหละ
ๆ ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าทั้ง 3 รสชาติใหม่เป็นกลิ่น cinnamon berry crunch แล้วก็ fruity
ครับผม
นะครับว่ากลิ่นไหนเนี่ยจะถูกใจทางทีมงานแอดมินบ้าง
เราเริ่มจาก Berry Crunch ดีกว่า
ได้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยนี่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 เราโมอะตอมเปลี่ยนสำลีใหม่มารอเลยนะครับนี่
นะ ครับ
ไปนี่ แกะทีละกล่องก่อนนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูข้างในนะนี่ very good very good นะ
ก็หยด burn สำลีกันก่อนนะครับ ขั้นแรกสำลีใหม่ๆเอี่ยมๆขาวๆนะฮะ
ใช่ใช่
จึ๊ด
เราลองที่ตัว Berry Crunch ก่อนใช่ไหมครับ
สำหรับใครนะฮะที่ใช้เครื่อง DAC นะครับ แล้วก็ใส่อะตอมตัวอื่นเนี่ย ก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นโหมด R ด้วย ครับผม
ใช่ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไอ้นี่นะ
ใช่ มันจะล็อกค่าวัตต์เรา
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราใช้ไฟเท่าไหร่ฮะ35 นะครับ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราสัก40วัตต์ไหม เพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นลวด 0.3 โอห์มนะ
ครับผม
เฮ้ย หรือ35ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยปรับเอาเดี๋ยวค่อยปรับเอาเฮ้ยกลิ่นหอมมากเลย
35 ก่อนก็ได้ครับ ดูมัน หอมมาก
นะครับผมเนี่ยมาดูตรงหน้าขวดเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวนี่ดูนะครับว่าน้ำยาอเมริกาตัวนี้นะฮะเป็นของค่ายผู้ผลิต Monster Vape Lab นะ PGVG เนี่ยเป็น VG 75 PG 25 นะครับผม
ครับผม
ก็แนะนำใช้กับอะตอมที่เป็น RDA นะฮะหรือเป็น RTA หยดสูบ
ครับผม
นะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่าเอาไปใช้กับพวก pod เนี่ยน่าจะเข้มข้นเกินไป
ครับ ก็ต้องเป็น pod ที่แบบว่าเบอร์ประมาณ 0.15 0.2 เนี่ย อย่างพวก Drag พวก Smoke อะไรเนี่ยน่าจะโอเคครับผม
ใช่ใช่ก็ใช้กับคอยประมาณสัก 0.15 0.2 เนี่ยกำลังสวย
ครับ
นะครับ
ก็ซีรีส์เราก็รีวิวน้ำยาอเมริกาเนี่ยหลายกลิ่นนะ เพราะว่ากลิ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าเยอะมากช่วงนี้
ใช่ มีสมาชิกค่อนข้างเยอะที่ถามหาน้ำยาอเมริกา
ใช่ ใช่
นะครับ
มาพร้อมแล้วนะครับ กลิ่นแรก
The Milk
Berry Crunch ครับผม
อ้าวลุย
จัดไปครับ
โอ้โห ยะแค่ควันบึ้มเลยอ่ะ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ
ลองให้ดูก่อนให้ดูก่อนเราเติมน้ำยาเติมน้ำยา เดี๋ยวแปลว่า นาน้องแห้งนะ
อ่า
อ่า
นี่ ดูข้างขวดอ่ะนี่ นี่
คล้ายๆกับ นมสดอ่ะ เคยเห็นแบบใหม่ว่านมสดที่แบบใส่พวกแยมอ่ะ
โห
นมสดที่มีผลไม้อยู่ในนมอ่ะที่แบบว่า
อืม
เคี่ยวจนมันเกือบ เป็นน้ำเชื่อมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไซรัปเหรอ
ตัวนี้เนี่ยมีความเป็นนมแบบชัดเจนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นของตัว Berry Crunch เนี่ยมันเหมือนกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มัน
มันเหมือนกับเอาพวกเบอร์รี่รวมมา
ครับ
เหมือนกับแบบมาบดแล้วก็ใส่ลงไปในนมอ่ะ
อ๋อเบอร์รี่อบกรอบ
เออเบอร์รี่อบกรอบใช่ใช่
ใส่เข้าไปในนม แล้วพอเจอนมอ่ะ เบอร์รี่ตัวนั้นมันนุ่ม
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้น
อ่าใช่แล้วก็กินตักคำเดียว
เออเหมือนอาหารเช้าเหมือนซีเรียล
เหมือนอาหารเช้า
นะครับผม
ซีเรียลรสชาติต่างๆอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นเลยก็ดูตามขวดนะฮะก็เป็น
นะครับ
The Milk Berry Crunch
มีความหอมเปรี้ยว หวาน
แล้วก็หวานมัน
แต่ว่าไม่ใช่หวานน้ำตาลนะหวานจากหัวกิน
ไม่ได้หวานน้ำตาลใช่
โอเคเลยนะครับ
กลิ่นถัดไปเป็นกลิ่น fruity อ้าวแอดมิน burn ลวดก่อน
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไล่กลิ่นออกกันก่อนนะครับกลิ่น
อ่า
fruity
อ้าว
ก็ส่วนใหญ่น้ำยาเนี่ยพอเขาออกมาเป็นซีรีส์นะครับมันก็จะเป็นกลิ่นหลักเนี่ยเป็นกลิ่นเดียวกันซึ่ง
นี่
ในซีรีส์นี้ก็เป็นนมนะครับ
ก็จะเป็นโทน The Milk
ใช่
นะครับ โอเค
แต่ว่ากลิ่นนมอ่ะมันก็ไม่ได้ออกแบบว่าจ๋าจนแบบว่าเราเหมือนดื่มนมขนาดนั้นนะ
เออเออ
นะ
เฮ้ยแต่ผมว่าอร่อยนะ
ใช่มันเหมือน
เออ
มันจะเป็นซีเรียลก็ได้จะเป็นนมที่แบบว่ามีผลไม้อยู่ข้างในอ่ะแล้วแบบว่า
อ่าใช่ ประมาณนั้นก็คือ
ดื่มนมที่มีเนื้อผลไม้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นึกถึงพวกตระกูลพวกนมโฟร์โมสหรือพวกดัชมิลอะไรพวกเนี้ย
อ่า นมหวานนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคอ่ะนี่ผมลองกับตัวนี้นะ
อืม
Fruity เป็น The Milk Fruity ผมขอเปิดบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยสรุปกลิ่นกันหลังจากที่เราสูบกันสองคำ
ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมเติมยาให้ เฮ้ยตัวนี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะ
ติดกลิ่นเก่าอยู่ไหมฮะ
ไม่มีครับกลิ่นเก่าไม่มีละ
โอเค
อ้าวแอดมินลองดู ผมว่านะแอดมินสูบแล้วแอดมินต้องเฮ้ย เอาลองดูครับผมเฮ้ยเปล่า
สิบปากว่าไม่เท่าปากลองนะครับ
ผมว่ามีเฮ้ยว่ะ
ตัวเนี้ยเหมือนนมอ่ะที่แบบว่าใส่ซีเรียลเด็กอ่ะ
เออเป็นซีเรียลเลยนะครับผมเป็น fruity คล้ายๆเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นซีเรียลที่มันมีกลิ่นตะไคร้นิด
ซีเรียลอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นถ้าบ้านเราสูบอ่ะเราจะบอกว่ามันเหมือนติดกลิ่นตะไคร้ใช่ป่ะแต่ว่าบ้านเราอ่ะจะ
ๆอ่า
เขาเรียกว่าคอนเฟลกเนี่ยจะดังที่สุดใช่ไหมฮะแต่ว่าซีเรียลบ้านเขาอ่ะ
เออ เออ
มันเป็นกลิ่นแบบนี้ ไม่ใช่ซีเรียลข้าวโพดอ่ะ
อืมอืม
นะ เพราะพอพูดซีเรียลทีไรอะผมจะคิดถึงแบบว่าไอคอนเฟลกไม่ก็เป็นแบบโกโก้คันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ตัวนี้ก็ ตรงปกซีเรียลเลยซีเรียลชัดเจน
เฮ้ยผมว่าโอเคนะถามว่ากลิ่นตะไคร้เนี่ยมันเป็นกลิ่นแบบทำให้แบบรู้สึกอึดอัดในการสูบไหมผมว่าไม่นะ
ครับ
มันมีความเป็นผลไม้รวมเหมือนกับซีเรียลที่มันเป็นหลากๆสีอะ
ครับครับ
ที่มันมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะฮะเฮ้ยอร่อยนะ fruity ถือว่าอร่อยเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ให้กลิ่นของขนมของนมนี่แหละค่อนข้างที่แบบ
นมมันจะมาแบบเป็นนวลๆนะ
นวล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 เออเฮ้ยโอเคเลยนะ
อืม
โอ้โห นี่ถ้าเขาเกิดทำเป็นน้ำยาแบบน้ำสีขาวๆเหมือนนมนะจะยิ่งเฟี้ยวใหญ่เลยนะ
ครับใช่
เอออ่ะ
อืม
อร่อยอร่อยสองกลิ่นผ่านไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยอ่ะกลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่น cinnamon
แต่จริงๆมันก็ไม่ออกขนมจ๋านะมันออกเป็น
ออกเป็นสายเครื่องดื่ม นะ
ใช่
ออกเป็นสายเครื่องดื่ม
ถ้าคิดภาพไม่ออกเป็นเต้าอย่างนี้ได้ไหมเต้าหวยนมสดได้ไหม
เออเออเออ
ที่แบบว่ากลิ่นนมมันไม่ได้แบบว่า
อ่า
จ๋าอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เออประมาณนั้นอ้าวมา
ขอไล่ไล่ที
ไล่อีกทีหนึ่ง ลุย
ก็เครื่องเราก็รีวิวไป ถึงล่าสุดแล้วนะก็ ลองกับอะตอมหยดสูบเนี่ยจะได้แบบว่ากลิ่นชัดเจนสุด
ใช่
นะครับ
ใช่อ่ะกลิ่นต่อไปเป็นกลิ่น The Milk Cinnamon โอ้โหเฮ้ยหอมว่ะ นะ หอมแบบมาแต่ไกลเลยเนี่ยกลิ่น cinnamon เนี่ยมาแบบฟุ้งฟิ้งเลย
โอ้ ผิดคาด
เจ็ดเค
อันนี้เทพสุด
อร่อยสัตว์ อร่อยสัตว์ โห ไอ้เหี้ยผมแม่ง
เฮ้ยผมรู้แล้วเหมือนอะไร
หืม
อันเนี้ยเหมือนนมหมีกระป๋องเขาเนี่ย
เออ
นมหมีโกอ่ะ
อืมอืม ตัวนี้นะฮะกลิ่น cinnamon นะ ผมบอกเลย ถ้าคุณคิดถึงกลิ่นเหมือนกับแบบพะโล้นะไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยเป็นกลิ่น cinnamon ที่เหมือน cinnamon แบบ
เคยกินนมกระป๋องเล็กนมหมีกระป๋องเล็กๆป่ะ
เออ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 
ที่มันเข้มข้นเข้มข้นอ่ะ
ใช่ใช่
แบบนั้นเลยกลิ่นเนี้ย ชัดมาก
กลิ่น cinnamon จะเป็นกลิ่นเหมือนกับคล้ายๆแบบเบเกอรี่นะ
หอมหอม
หอมๆที่เป็นกลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลิ่นที่เขาเอามาโรยหน้าขนมเบเกอรี่อ่ะนะ ก็เป็นอบเชยเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีความรู้สึกแบบหอมนุ่มนวลมากเลย
เฮ้ยทำไมตัวนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะผิดคาดสุด
จริงๆอ่ะผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะแบบ
ๆน่าจะ fail นะเราเลยเอามาเรียงหลังสุดนะ เช็ดแค่ cinnamon แม่ง ดันอร่อยสุดเลยอ่ะ โอ้โหแม่เจ้า
โอเค
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวขออีกที
ไม่ โอ้กลายเป็น cinnamon ดีสุดนะฮะ
โอ้โห บอกงี้นะฮะ นม cinnamon เหมือนนมตาหมี Berry Crunch นะครับเหมือนนมเบอร์รี่
นมเบอร์รี่
ตัว fruity จะให้อารมณ์เหมือนคุณ
นมใส่ซีเรียล
นมใส่ซีเรียลที่มันเป็นสีสีเม็ดกลมๆเล็กๆอะไรประมาณนี้
ครับครับ ใช่
นะฮะสามกลิ่นทั้งหมดนะฮะถ้าถามว่าชอบตัวไหนที่สุดเนี่ย
โอ้โหตัวนี้เลย
ตัวนี้เนี่ย
ไม่ต้องลังเลเลยฮะ
มาแบบเขาเรียกว่าผิดความคาดหมายเลย
ใครอยากลอง The Milk ลอง cinnamon ก่อน
ใช่นะฮะตัว cinnamon เนี่ยให้ความหอมอร่อยแบบ ลงตัวมากๆนะโอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ใช่ เฮ้ยดีนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ตายแล้ว
ครบรสชาติจริงๆนะเออ cinnamon นี่
เกินคาดเกินคาดนะฮะ
ให้เลย
โอ้โหอ่ะ
นะครับ
นะครับพร้อมจำหน่ายหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
นะครับตัวนี้นะฮะ The Milk นะครับทั้งตัว Fruity นะครับ Berry Crunch แล้วก็ Cinnamon พร้อมจำหน่ายเรียบร้อย นะฮะ
จริงๆมีเวอร์ชัน Sonic ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาลองกันคลิปต่อไป
มีเวอร์ชัน Sonic ด้วย ใช่
นะฮะ
นะฮะเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามากดสั่งซื้อได้ตัวเองเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ติดต่อแอดมินก็ทาง
ครับ
LINE แอดอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับเราไม่มีบริการตอบทาง Facebook
ครับผม
นะครับ Facebook เนี่ยเราจะเป็นการโพสต์ประกาศข่าวสาร
ใช่
นะครับส่วน IG เนี่ยเราจะโชว์นะครับ
เป็นรูปนะฮะที่แบบว่าเทียบไซส์พอ
ไลฟ์สไตล์
ถ่ายรูปจริงๆแล้วหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ นะครับอ๋อก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดมินด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ